ทีเด็ดคนมือบอลวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแบรดฟอร์ดเจอกับฮาโรเกตทาวน์นัดหวดกันที่ศึกลีกทูอังกฤษ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ราคาบอลแบรดฟอร์ดต่อปอปอ ไปกันที่ความพร้อมของแบรดฟอร์ดกันก่อนเลยนะฮะ ห้าเกมหลังสุดแม่งชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง และนัดล่าสุดในลีกแม่งพบกับสตีฟเนสพวกแม่งสามารถเฉือนชนะมาได้แค่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เท่านั้นทำให้ตอนนี้ยังรั้งอยู่อันดับ สิบหก ของตารางแบบคงเส้นคงวา แต่นัดล่าสุดที่แม่งพบกับฮาโลเกตทาวแบรดฟอร์ดแม่งโดนถล่มไปถึง เจ็ด ประตูต่อ สอง สยองไม่สัตว์ นัดนี้ถ้าเกมรับแบรดฟอร์ดไม่ดีล่ะก็กูว่าเละเป็นโจ๊ก เฮ้ยไปกันต่อเถอะไอ้พวกเหี้ยด้านความพร้อมของฮาโลเกตทาวน์น่ะผลงาน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และเกมล่าสุดในลีกนี้แม่งสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ แต่เป็นรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และทำให้พวกแม่งรั้งอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ด้านขุมกำลังวันนี้แม่งก็อยู่กันครบทุกตัวกูว่ามองแล้วเกมนี้เลือกเชียร์ฮาโลเกตทาวน์กินหมูแน่นอน หมูอะไรหรอ หมูกระโจกมั้งไอ้หน้าหี เกมนี้กูเลือกเชียร์ฮาโลเกตทาวน์ไม่เชียร์ก็แล้วแต่ ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว